I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark. I told him I would do it all for you, and I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want.
เฮ้ยบ้านนี่สกปรกได้ทุกวันเลยฮะ น่าเบื่อจริงๆเลย แล้วทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย
กลับมาแล้วจ้า นี่โนกะจัง ตอนนี้ฉันไปเดินเล่นในเมืองกับอายะน่ะ ฉันน่ะ
นี่อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหม คนเขากำลังยุ่งอยู่อย่ามายุ่งโมโหจะได้ไหมเนี่ย
มีช่างถ่ายภาพมาทาบทามฉันให้เป็นนางแบบด้วยล่ะ
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งมายุ่งไงอ๋อเอ๊ะ เมื่อกี้อะไรนะ นางแบบเหรอ
ใช่ ช่างภาพชื่อดังด้วยแหละ เขาบอกว่าอย่างหนูน่ะต้องดังได้แน่ๆ เขาให้นามบัตรฉันมาด้วยเหรอนะ
เขาคือน้องชายของฉันเองค่ะ
อืม
อืม เอ๋
ไม่รู้จะตกลงดีไหมนะ
อย่ามาพูดบ้าๆนะ กูย่าน่ะชอบแต่งตัวบนผู้หญิง แถวบ้านก็ชอบนินทาตลอด แต่ก็ช่างมันเถอะ ถ้าเกิดว่าครูยะเป็นนางแบบแล้วลงหนังสือแล้วถ้าคนทั้งประเทศรู้ว่าเป็นผู้ชายขึ้นมา นี่
ฉันจะตอบตกลงดีไหมนะ
นี่ช่วยคิดถึงอนาคตของตัวเองอย่างจริงจังสักทีสิ แล้วก็ถอดชุดผู้หญิงออกด้วย
โนกะทะลึ่งอะอุตส่าห์แต่งตัวตั้งนานนะเนี่ย
หนอให้ไอ้น้องชายบ้า
เฮ้ย ว้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ในระหว่างที่ครูยาอาบน้ำอยู่ต้องหานามบัตรให้เจอ เอออ๋อนี่ไงเจอละ เราต้องไปตัดหน้าครูยะ เราจะไม่ให้เขาเป็นนางแบบเด็ดขาด ครูยะน่ะยังอ่อนต่อโลกเกินไป ฉันไม่อยากให้เขาเป็นนางแบบหรือเป็นอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันน่ะอยากให้เขาเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนนึง
อ้าว โนกะ เข้ามาทำอะไรที่ห้องของฉันเหรอเนี่ย
เปล่าๆไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วมาทำอะไรกับกล่องเก็บของของฉันเนี่ย
ก็บอกว่าเปล่าไง งั้นฉันขอตัวกันละ
อะไรของเขากันนะ แล้วเข้าห้องฉันมาตอนไหนกันล่ะเนี่ย ว้าว เสื้อสวยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แล้วครูยะจะลากฉันมาทำไมล่ะเนี่ย ถ้าจะมาซื้อเสื้อผ้าก็มาซื้อคนเดียวก็ได้นี่
ก็โนกะจะได้หาแนวใหม่ๆบ้างไง เอาแต่ใส่ชุดเดิมๆอยู่ได้ น่าเบื่อจะตาย
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากจะซื้อมันเปลืองเงินเหมือนกันนะ
โนกะจังเป็นผู้หญิงนะ ควรจะหาชุดสวยๆใส่บ้างสิ
ก็ฉันแต่งตัวไม่เป็นนี่
เป็นผู้หญิงแท้ๆทำไมโนกะแต่งตัวไม่เป็นเหรอเนี่ย โนกะควรจะหัดแต่งตัวซะบ้างนะ
ฉันไม่เอาก็บอกไม่เอาก็คือไม่เอาไง
โธ่โนกะเนี่ยนะ งั้นรอฉันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาซื้อเสื้อผ้ากันดีกว่า
ครูยะเนี่ยนะ
ว้าเสื้อสวยๆเยอะเลยอะโนกะจัง
เอ๊ะว่าไงนะ เขาไม่มางั้นเหรอ
ใช่ เขาไม่มาค่ะ เขาไม่ได้อยากจะเป็นนางแบบ
อะไรกัน เขาต้องขายดีมากๆแน่เลย
เป็นผู้ชายจะขายได้ยังไงกันเล่า
ยังไงฉันก็ไม่ยอม
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
นี่นายจะทำอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยนี่นายจะทำอะไรกับน้องสาวคนนั้นน่ะ
ก็คนที่ฉันมองไว้เมื่อวาน ไม่มานี่หว่า ฉันก็จะเอาน้องคนนี้แหละเป็นนางแบบแทนเลย
เดี๋ยวนะ ฉันเนี่ยนะ คุณจะให้ฉันเป็นนางแบบ
ไม่ดีเหรอ
นี่เขาพูดอะไรของเขาแล้วเนี่ย ฉันเนี่ยนะ ก็เราน่ะเทียบคุยะไม่ติดเลยนี่นะ
เขาเป็นน้องของเธอใช่ไหมล่ะ พี่น้องคล้ายๆกันแหละ หาช่างมือโปรมาแต่งหน้าให้แล้วกันนะ
เดี๋ยวนะ เราคล้ายคุยะเหรอ
นี่เอางี้ฉันฝากทีนะ
ได้ เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
เดี๋ยว นี่พวกนายจะทำอะไรนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะ
เอ๊ะ นี่เรางั้นเหรอ
ว้าว สวยมากๆเลยนะเนี่ย น่าจะขายดิบขายดีเลยนะ
ถึงเราจะแต่งหน้าไปยังไงก็ไม่น่ารักเหมือนคุยะหรอกนะ คุยะน่ะ ถึงจะเป็นผู้ชายแต่พอแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็น่ารักมากๆเลยล่ะ
เหมาะที่จะเป็นนางแบบมากๆเลยล่ะนะ
ยังไงฉันก็จะไม่สนเป็นนางแบบหรอกนะ ฉันไม่เหมาะกับงานนี้หรอก
เฮ้ย เดี๋ยวสิ เอาไงดีล่ะเนี่ย ปกติมีแต่คนอยากเป็นนางแบบจนตัวสั่น แต่ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไม่ยอมล่ะเนี่ย
อะไรของนายอีกอะฉันบอกไม่เป็นก็ไม่เป็นไง
อย่าเล่นตัวไปเลยนะ มาเป็นนางแบบเถอะนะ ฉันรู้นะว่าเธอก็คงอยากจะเป็นนางแบบใช่ไหมล่ะ
ไม่ ยังไงฉันก็ไม่เป็น ฉันจะกลับบ้าน ยังไงฉันก็จะไม่เป็นเด็ดขาดเลย
ฉันเป็นช่างภาพนูดนะ เพราะฉะนั้น ฉันก็ต้องถ่ายแต่ภาพนูด
อะเอ๊ะภาพนูดงั้นเหรอ เฮ้ยยังไงฉันก็ไม่เป็นหรอกนะ คนดีๆไม่ตั้งเยอะอะ
เดี๋ยวสิ นี่เธอ อย่าเล่นตัวไปเลยนะ
ฉันบอกว่าไม่ก็ไม่ไง จะเซาซีเล็กหนาฮะ
อ๋อโอ้ยหน่อยใหญ่นี่
นี่นายหยุดเลยนะ
โอ้ย เอ๊ะ เธอคนที่ฉันมองไว้เมื่อวานนี้นี่นะ เธอจะมาทำงานเป็นนางแบบให้ฉันแล้วใช่ไหม
ตอนแรกก็เกิดจะมาทำให้หรอกนะ แต่แกมาทำให้โนกะต้องหงุดหงิด ฉันไม่ยอมหรอก
ฉันขอโทษ เธอต้องขายดีแน่ๆมาทำงานกับฉันเถอะนะ
<laughs> ฝันไปเถอะ ฉันจะบอกอย่างหนึ่งกับแกนะ ฉันน่ะเป็นผู้ชายจำเอาไว้ด้วย นี่นะ
คือคุยะนายมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันหานามบัตรไม่เจอ ก็เลยคิดว่าโนกะต้องมาที่นี่นะ
เอ๋
โนกะออกมาที่นี่คนเดียวแบบนี้มันอันตรายนะรู้มะ
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่ไม่อยากให้คุยะมาเป็นนางแบบแค่นั้นเอง
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเป็นนางแบบตั้งแต่แรกแล้ว
อะเอ๊ะแล้วทำไมถึง
ฉันก็แค่เห็นโนกะทำหน้าเครียดๆ ก็เลยไปแกล้งเล่นๆเท่านั้นเองอ่ะ
เอ๊ะคุยะไอ้บ้า
เอ้ยอ้ายเจ็บนะ โนกะจะตีฉันทำไมเหรอเนี่ย
ก็นายเล่นอะไรไม่รู้เนี่ย ฉันใจหายหมดเลยนะ
ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่อยากให้โนกะหายเครียดแค่นั้นเองนะ
ห้ามเล่นอะไรแบบนี้อีกนะ ฉันตกใจหมดเลยรู้ไหมเนี่ย ตอนแรกฉันนึกว่านายจะมาเป็นจริงๆซะอีกอะ
ฉันไม่มาจริงๆหรอกนะโนกะเนี่ยชอบคิดมากตลอดเลยนะ
ไม่ให้คิดมากได้ไงอะ
ป่ะปะกลับบ้านกันเถอะ ตอนนี้พี่ตะวันของเราก็คงเป็นห่วงแย่แล้วล่ะ
อะเอ๊ะตะวันก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
ก็วันนี้พี่ตะวันจะมาหาโนกะไง
จริงด้วยเราลืมได้ไงเนี่ย
กลับได้แล้วมัวแต่ยืนคิดอะไรอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวถ้าฉันเดินไม่รออยู่ก็อย่ามาว่ากันแล้วกันนะ นี่ยา
แต่เดี๋ยวสิคุยะรอฉันด้วย
รีบๆตามมาสิ
ไอ้น้องชายตัวแสบ
นี่สองคนนั้นน่ะ ไปถึงไหนแล้วน่ะ
กลับมาแล้วคร บ
โนกะหายไปไหนมา
คือว่า
ก็โนกาดิ เล่นบุกไปที่กองถ่ายก็เกิดเรื่องมาน่ะ ถ้าเกิดผมไปไม่ทันตอนนี้ก็อาจจะโดนบังคับให้ถ่ายภาพนูดก็ได้นะ
ทีหลัง โนกะห้ามทำอะไรแบบนี้อีกนะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
ขอโทษจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย โนกะนี่ชอบหาเรื่องตลอดเลยนะ
ฉันเปล่านะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้อะขอโทษแล้วกัน
ไม่ต้องเถียงกัน พอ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 เข้าบ้านไปเถอะ
ฉันจะหาเรื่องมาปั่นหัวเธออีกคอยดู แหละ <laughs>
หน้อยไอ้น้องชายตัวแสบ เฮ้ย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ